สวัสดีครับพบกับสิ่งดีๆความรู้เน้นๆกับโรงเรียนสอนทำอาหารครัววันดีสอนดีไม่มีกักบอกเคล็ดลับต้องที่นี่ ในวันนี้นะครับอาจารย์ป้อมจะมาสอนเมนูอาหารที่กินได้ทุกมื้ออร่อยอร่อยนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวราดหน้านั่นเองแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวราดหน้าที่จะหาทานให้อร่อยเนี่ยหาทานได้น้อยมากเลยจริงๆนะครับ ในวันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับในการทำราดหน้าให้อร่อยก่อนที่จะไปเตรียมส่วนผสมเรามาทำความเข้าใจกับก๋วยเตี๋ยวราดหน้ากันก่อนนะครับก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ที่ประเทศไทยนะครับเริ่มจากการนำมาขายโดยชาวจีนโดยเฉพาะชาวจีนแต้จิ๋ว โดยปกติแล้วราดหน้าที่เราพบเห็นเนี่ยก็จะมีอยู่3ชนิดด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยก็เป็นราดหน้าแบบฮ่องกงนะครับเป็นน้ำราดหน้าที่ไม่ใส่เต้าเจี้ยวนะครับปรุงรสด้วยน้ำมันหอยราดหน้าแบบที่2ก็จะเป็นราดหน้าแบบกวางตุ้งนะครับน้ำราดหน้าจะใส่เต้าเจี้ยวนะครับมีกระเทียมแล้วก็มีผักคะน้านะครับรับประทานควบคู่กันส่วนราดหน้าแบบที่3นะครับเป็นราดหน้าที่เราเห็นบ่อยที่สุดเลยนะครับเป็นราดหน้าแบบแต้จิ๋วน้ำราดหน้าจะมีสีเข้มและใส่ผักคะน้าเนี่ยผัดไปพร้อมกับน้ำราดหน้าด้วยนะครับ